เราไปประชุม
โอ้ยหน่อยแต่มันนานมากคำแล้วก็ยังบ่ทันหอดอยู่
มาละตีลูก เมื่อยบ่พากันมาไกลๆนะลูก
พ่อครับแม่ครับ ผมขอโทษ
เอาขอโทษเรื่องหยังละเท่า
ขอโทษ ขอโทษเรื่องหยังละคมสัน
ที่ผมดูแลน้องบ่ได้
เอาคือว่าจังสัน งามตาไปใส่ คือบ่มาพ่อหมู่
งามตาเด้ลูก
แววเอ้ย ไปยืนหายหยังอยู่หันลูกขึ้นมาเฮือนมาซ่านหาพ่อหาแม่แม่
เบิ่งเอาพอสูในละ
น้องไปใส่ละงามตาไปใส่ไม่แวะตลาดแต่มันคือจังบ่มาพ่อหมู่เดี๋ยวนี้
ถามหยัง
อีแม่นะจ๊ะพ่อคือบ่เห็นแม่มา
พี่น้องมาถ่ายยินดีน้ำเฮาอยู่พี่ลูกมาขึ้นมาพี่ ให้เฮ็ดหยังลูกมันฮอดบ้านฮอดซองเฮาแล้วฮอดพ่อฮอดแม่แล้วสิให้เฮ็ดหยังล่ะฮะ
ลูกเป็นหยังละลูกเอ้ยเมื่อยบ่แม่เตรียมแล้วอยู่นะกินไว้หลายหลายเด้สมโอ แวว ใส่ละน้อง
พ่อ แววพาน้องกลับบ้านแล้วจ้า
เออพ่อกับหัวจากว่ามึงพ่อนะพาน้องกลับบ้านอยู่ใส่ละงามตามันจะบ่มาพ่อหมู่ละลูกฮะ
แล้วน้องเด้ลูกน้องไปแว่ทางไหนบ่
เท่า ลูกเขาคือไห้แต่มันเป็นหยัง
แหงถามแหงตาไห้บัดนี้เป็นแปลก
แววเอ้ยมึงก็ตั้งสติซะก่อนแล้วก็ค่อยบอกให้แม่ฟังมึงห้องมึงให้อยู่จังสิแม่สิฮู้เรื่องบ่
ใส่เพิ่งได้หยังมาฝากพ่อปีใหม่ลูกห่อหยังเนี่ยฮะ ห่อของขวัญปีใหม่เตรียมมาเบิ่งกันดู เศร้าไห้มันมาหอดเฮือนหอดซ่านเฮาแล้วแม่ลูกคือแม่นห่อเงินบ่เท่า
เงินเขาก็ส่งมาแล้วเด้ล่ะเถา
ห่อหยังเด้อลูกฮะ
งามตา งามตามันตายแล้วพ่อ
ๆฮะ
เฮ้ย แหวว
คือว่าจังสั้น เป็นหยังคือสิตาย
มึงเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีนี่ฮะ มันบ่แม่นแนวเว้าเล่นเลยลูก จักอายบ้านอายเมืองเพิ่นได้ไปหยังเนี่ย
แม่ตายที่จากเราลูก
แหวว มึงหล่อแม่เล่นแม่นบ่ เรื่องนี้มันบ่แม่นเรื่องสิมาหลอกกันเด่นเลยแหวว น้องมันสิตายได้จังใดมึงอย่ามาหาว่าตัวดีตัวเดียดเด้อ กันไปเฮ็ดงานนั่น
ใจเย็นๆก่อนเท่าฟังมึงลูก
แม่บ่อยู่นำเราลูก
น้องเป็นหยังจังสิตายเนี่ย ฮะ
เบีย อีพ่อ หมูเจ้าบอกว่าทุกคนถูกหลอกไปขายตัว
เอา ไปขายตัวจังไหนล่ะ
คือว่าจังสันเท่า
เจสากับเจจงอางคือว่าไปเฮ็ดงานร้านอาหาร
คือคือว่าไปเฮ็ดงาน
แม่ป้ามันตัว
มันตัว
มันตัว
กูว่าแล้วอีสองกลางอีสามันต้องตายด้วยมือของกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
แม่แล้วว่าแม่สูอยู่ดีสบาย
ป้า
มาคมสันมันก็ถือเขาขัง ถือเขาคู่ค่ะ มันสิขาหมูคอยขันพ่ออย่าตามที่บวกมันสั่ง
คือบ่ขึ้นมาบ้าน คือบ่กลับมาหาพ่อลูก
เราเป็นอย่างคือบ่ขึ้นมาละลูก สู้ไปทนทุกข์ทรมานอยู่เฮ็ดหยัง
มาบ่ได้ กลับมาบ่ได้
เอา ลูกเขาก็ไปเจอจังสิเนา
ยังก็ต้องเจอเรื่องแบบนี้น้ำเจ้า
เงินที่ส่งมาให้หมู่เจ้าได้ใช้ ก็เป็นเงินที่หมู่คอยขายโตแม่
โอ้ย
โศกลาย อีหลามันป่วย มันติดโรคน้ำเขา แม่ พ่อ แมวขอโทษ แมวขอโทษที่แมวดูแลน้องบ่ดีนะแม่แมวขอโทษแม่ แมวขอโทษ
แมวเอ้ย มึงต้องโทษเจ้าของเราลูก มันเป็นน้ำพ่อกับแม่นี่นะ
มันบ่แม่นความผิดของโตดอกลูก มันเป็นย้อนพ่อกับแม่นี่ล่ะ ถ้ามือนั้นบ่บังคับสู้ไปเหตุงาน เรื่องแบบนี้มันก็คงบ่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา น้องมันก็คงบ่มาตายแบบนี้
เอา ลูกเอาตาย ลูกเอาตายแล้ว
เหตุใจดีๆพอจำนงเอ้ยแม่จำเนียนเอ้ย
ไปจากแม่อีหลีติลูก
มันเป็นน้ำเอาบังคับลูก
แม่บ่น่าบังคับมึงไปเหตุงานเลยงามตาเอ้ย
งามตาเอ้ยกันสิตายกันคือบ่มาตายนะพ่อเนี่ยเนาะลูกเอ้ย
พ่อ ป่าละอกสิแตกมา ถ้าลายมุนเป็นผุยพง คู่เขา ลงน้ำตาไหล ปานว่าใจ สิ หยุดเต้น
เหลือมาหาพ่อสำนีบ่ลูก
ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันดาสา มือซ้าย
ตายนี่จากเฮาละละเท่าลูกก็ได้
จับเอาหัวกระดูกเจ้า ลูกสาวขึ้นแล้วก้าวจาก งามตาเอ้ย มึงสิหูบ่ ว่าแม่ฮักมึงสำได้
เฮ็ดใจดีๆแม่จำเนียน
แม่ฮักเจ้าเด้อลูกหลาน หาแนวเปรียบบ่มีปาน ไปทำงาน ย้อนความทุกข์ลูกแม่ พัดตายซ้ำ
ทำใจดีๆไว้ก่อนนะเท่า
ว่าจำใจไม่ได้ลงเอา ลูกก็ไปนี่จากเราเร็วพอ ไผสิทำใจได้ มันไว้ไป เจ้า บ่ แม่จำเนียนเขียนโจ โล หัวกระดูกลูกคอยสิเอาไว้บนได้
เหลือกับมาหาพ่อถ้าพ่อผ่านี่บ่ลูก
ดวงแก้ว ดวงใจ แม่สู้พออยู่นำแล้วลูก กอดเอาหลานพงห่วงไห้ อีแม่ใหญ่เบิดความหวัง ตั้งสติจนมึนละสา ว่าเป็นฝันพัดจริง ซ้ำ ลูกเอ้ย แม่สิทำบุญให้ จงไปดีเด้อ ลูกแม่ นับตั้งแต่มือนี้ บ่มีเจ้า แม่คืดน้ำมือ ลูกแม่เอ๋ย งามตาเอ้ย ย้อนยังให้พ่อกับแม่สบายเนาะลูกอย่างเสียสละเจ้าของป่านนี้ มันเป็นย้อนเฮา
หักห้ามใจในเด้อล่ะเอ้ย
เลย
จังใดจังใดมันกลับขึ้นมาบ่ได้แล้วผู้อยู่ก็สู้ต่อไปล่ะ
เหลือใจ
ผู้ยังอยู่ก็สู้ต่อไปเด้อเนี่ยเอ้ย
มาคมสัน
เอา
แล้วมึงเป็นผัวภาษาอีหยังไง
เอาแน่
มึงเป็นหยังก็มาดูแลลูก
ว่าเป็นบ้าหรือ
เท่า
กูให้มันดีก็นี่
ติฮะนี่เอาเอาเอา
เท่าอย่าไป
ฮะบอก
หยุดหยุดหยุด
ว่าให้ลูกต่อเท่า
โอ้ยตั้งแต่ลูกตั้งแต่เมียมันตายมันก็เสียใจไปแห้งแล้วจะมาโทษลูกจังใดฮะนี่
คมสันก็สิเสียใจบ่ต่างกับเฮาดอกอย่าว่าให้ลูกต่อเท่าเอ้ย
ผมถือกดขี่ พวกมันสิขางามตา พวกมันสิขาผม ผมเป็นยังไปหลายกว่านี้บ่ได้